เพื่อตอบโจทย์ความต้องการและไลฟ์สไตล์ที่พักอาศัยระดับ Super Luxury เอส ซี Asset จึงพัฒนาโครงการที่พักอาศัยระดับพรีเมียม โครงการศาลาแดงวัน คอนโดมิเนียมใหม่ใจกลางธุรกิจศาลาแดงซอยหนึ่ง ที่มีการสร้างสรรค์อย่างมีเอกลักษณ์และโดดเด่น บนทำเลที่อยู่อาศัยที่พรีเมียมที่สุด สถาปัตยกรรมที่ลงตัวที่สุด พร้อมการออกแบบห้องที่มีความพิเศษสุด ทั้งหมดนี้รวมอยู่ในโครงการศาลาแดงวันค่ะ ซึ่งนอกจากจะได้ชมห้องตัวอย่างสุดพิเศษแล้ว ยังได้มีการจัดแสดงแกลเลอรี่ภาพถ่ายสุด exclusive ในคอนเซปต์ของโครงการ นั่นก็คือ The One That Matters จากช่างภาพมืออาชีพชั้นนำ อย่างมิสเตอร์เบนยา เฮเกนบาร์ตผ่านเลนส์กล้องออกมาเป็นภาพถ่ายแนวขาวดำ ที่สื่อถึงไลฟ์สไตล์ความโดดเด่นของธรรมชาติที่สวยงาม และสังคมคุณภาพรอบบริเวณศาลาแดงซอยหนึ่ง โดยภายในงานมีลูกค้าและเหล่าเซเลบริตี้ระดับแถวหน้าของเมืองไทยให้เกียรติร่วมงานอย่างคับคั่ง สำหรับผู้ที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมของโครงการได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ศาลาแดง ขีด วัน ดอท คอม หรือติดต่อเซลล์แกลเลอรี่โทร หนึ่งเจ็ดสี่เก้า ค่ะ